ตอนนี้เราเดินขึ้นไปยังมูลคันธกุฎีนะ เป็นที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บริเวณด้านหน้านี้ก็ เป็น สัญลักษณ์สีทองนี่เป็นสัญลักษณ์ว่าเทวดามาทูลถามปัญหาพระองค์ เรื่องมงคลสูตร ตอนนี้เรียกว่าต้นอนันทโพนะอันนี้ก็เป็นต้นโพดั้งเดิมนะที่พระมหาโมคคัลลานะไปอธิษฐานจิตเนี่ยที่ต้นโพที่พุทธคยานะ แล้วก็ได้เมล็ดพันธุ์มาปลูกไว้ที่นี่ก็เป็นต้นดั้งเดิม โดยความดำริของท่านพระอานนท์ว่าอะไรจะเป็นตัวแทนของพระบรมศาสดา ได้ใบโพมาใบหนึ่งพอดีนะ ชาวพุทธก็จะชอบอธิษฐานจิต ถ้าใบโพร่วงลงมาก็เปรียบเสมือนว่า นำไปบูชาเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เพราะว่าต้นโพนี้ก็มีในครั้งพุทธกาลเลยฝั่งตรงข้ามต้นโพเนี่ยนะก็จะเป็นกุฏิ พระศรีวลีมหาเถระนะก็ชาวพุทธก็ ชอบมานะด้วยความที่ว่า จะได้เป็นผู้มีลาภสักการะเหมือนพระศรีวลีนั่นเอง กุฏิหลังใหญ่ด้านหลังนี้นะก็เป็นกุฏิของ ท่านพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรนะเป็นเอตทัคคะในด้านผู้มีปัญญามากเชตวันมหาวิหารอารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็คือเป็นผู้สร้างนั่นเองใช้งบประมาณในการสร้าง18 โกฏก็คือ180 ล้าน